ที่เดิมนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจนร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ทอดจนเหลืองนะคะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ เนื้อไก่นะคะ เราก็ทำการผัดให้สุกค่ะ พอเริ่มทำการผัดลูกชายก็เริ่มดันเก้าอี้ขึ้นมาเพื่อปีนเพื่อมาช่วยอีกแล้วนะคะ อ่า ผัดไก่นะคะจนสุกก่อนนะคะ ผักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ ผักกะหล่ำนะคะ มี แชมปิญญองหรือว่าเห็ดนะคะ แล้วก็มีต้นหอมมะเขือเทศพริกหยวกแตงกวานะคะ แล้วก็ ซอสนะคะ ซึ่งรวมมิตรนะคะเหมือนผักรวมมิตร แต่ว่าเราจะทำเป็นผัดเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วนะคะ พอสุกแล้วก็ทำการใส่ผักลงไปทั้งหมดนี้นะคะ สีสันสวยงามนะคะ หลังจากที่ใส่ผักทั้งหมดลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ ตัวซีอิ๊วขาวนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาล อันนี้คือตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้แอนก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พริกไทยมานิดนึงนะคะ อ่าน้ำนิดนึงค่ะ พอผัดเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อยู่ในกระทะเรียบร้อยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะนำเสิร์ฟใส่จานนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจใส่กล่อง เป็นกับข้าวไปทานกลางวันให้สามีด้วยนะคะสำหรับผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ โอคาวัวอาเบียงตู อาแปะอาแปะขอชาเขียวเย็นแก้วนึงค่ะ อ้าว ลืมไปว่าอยู่เมืองนอกไม่มีขายนี่นา แต่เรามีชาเขียวตรามือ อ่า มือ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  และมือทำค่ะ เราก็ลงมือทำกันเองนะคะ ชาเขียวถึงจะได้กินนะคะ โอเคค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ชาเขียวใส่นมข้นนะคะ คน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 ค่ะ เริ่มได้สีแล้วนะคะ อืม เอาน้ำแข็งแห้งผลไม้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะทำครีมนะคะ หยอดนิดนึงนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ ครีมที่เรานำไปนะคะนำไปปั่นค่ะ ก็อยากกิน ไอศครีมค่ะ ของลูกชายนะคะ ก็จะเป็นลากัสค่ะ หรือว่าไอศครีมสตรอเบอรี่ ใส่ครีมลงไปด้วยนะคะ ในไอศครีมลูกชายค่ะ ซึ่งของคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นชาเขียวเย็นนะคะ ชาเขียวเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ครีมวิปปิ้งครีมที่ปั่นเองเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยนี่ค่ะ ใส่รุ้งแล้วก็ช็อกโกแลตลงไปนะคะ อืม ชอบเยอะๆก็จัดลงไปค่ะ เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ชาเขียวของมาดามฝรั่งเศสค่ะ จัดไปเมื่ออยากทานนะคะ